ครับไปดูที่กรีฑาเมื่อวานกันนิดหนึ่งแล้วกันเมื่อวานนี้กรีฑาเนี่ยชิงชัยในประเภทลู่แล้วก็ลานวันสุดท้ายนะฮะปรากฏว่าเราไม่มีเหรียญเพิ่มนะเมื่อวานนี้นะฮะแต่ว่าเต็มที่ที่สุดเนี่ยใกล้เคียงที่สุดก็คือสี่คูณสี่ร้อยเมตรนะครับของเราเนี่ยก็มีสรวุฒินวลศรีหรือว่าเจ้าเบสนะครับคนนี้อนาคตไกลแน่นะครับเพราะว่าเพิ่งคว้าแชมป์ยุวชน
อืม
เอเชียมาหมาดๆในการวิ่ง สี่ร้อย
อืม
เมตรชายนะครับอยู่ในไม้ที่หนึ่งนะครับไม้ที่สองก็คือธวัชชัยหิมเอียดไม้สามจิรยุปรีนารัมและไม้ที่สี่จอชชัวโรเบิร์ตแอตกินสันนะครับปรากฏว่าเข้าอันดับสี่นะครับสำหรับสี่หนุ่มของไทยเราแม้ว่าจะไม่ดีพอกับการคว้าเหรียญรางวัลแต่ว่าอย่างน้อยทำลายสถิติประเทศไทยนะครับสามนาที สี่จุดสองสาม
วินาที
วินาทีนะครับส่วนเหรียญทองได้แก่อินเดียนะสามนาที หนึ่งจุดห้าแปด วินาทีนะครับเหรียญเงินกาตาร์สามนาที
อืม
สองจุดศูนย์ห้า วินาทีและเหรียญทองแดงก็คือศรีลังกานะครับสามนาที สองจุดห้าห้า วินาทีส่วนสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิงนะครับไทยเราก็มีสุกัญญาจันชาวนาเบนนี่นนทนำมนธิดาทองประจุแก้วแล้วก็อังคณาทองแท้นะครับจบอันดับหกนะครับสามนาที ห้าสิบจุดสี่สี่ วินาทีเหรียญทองได้แก่บาเรนครับสามนาที ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า วินาทีเหรียญเงินอินเดียสามนาที ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า วินาทีและเหรียญทองแดงศรีลังกาสามนาที สามสิบจุดแปดแปด วินาทีนะครับส่วนการแข่งขันกระโดดสูงชายตะวันแก้วดำทำสถิติดีที่สุดเป็นอันดับห้านะครับ
โอ้โห
สอง จุดสองหก เมตรนะครับเหรียญทองก็ก็ก็คือเจ้ามุซับบาชิมซึ่งก็เป็นเหรียญทองโอลิมปิก
อืม <laughs> ทองโอลิมปิกทองร่วม
<laughs> สู้ไม่ได้นะฮะก็ สร้างสถิติขึ้นมาใหม่ด้วยนะสำหรับ้
โอ
เจ้าบาชิมนะฮะ
อืม
ส่วนพุ่งแหลนชายนะครับ
ค่ะ
รอบชิงชนะเลิศเนี่ยวชิรวิทย์สอนวิชัยทำสถิติได้ หกสิบสามจุดสองเก้า เมตรนะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดแล้วก็เขย่งก้าวกระโดดหญิงนะครับปริญญาเฉยมะเริงที่คราวก่อนได้เหรียญเงินนะครับครั้งนี้จบอันดับเจ็ด
อืม
สิบสามจุดสองสอง เมตรนะครับ
อ่านะครับ
กรีฑาของเราเนี่ยก็ ทำผลงานได้ไปสองเหรียญเงินนะฮะจากวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายพุทธิพลบุญสอน
ครับ
แล้วก็วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะครับส่วนประเภทลานปีนี้ถือว่าแปลกมากไม่ได้เหรียญเลยนะพี่กุย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับทั้งที่ในเอเชียนเกมคราวก่อนเนี่ยเราได้เหรียญจากประเภทยาประเภทลานซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
อืม
นะครับนะฮะก็ต้องมา พัฒนานักกีฬาประเภทลานกันต่อไปเพราะดูแล้วนักกีฬาประเภทลานหลายๆคนเนี่ยนะฮะอายุเนี่ยก็
ครับ
เริ่มใกล้เลขสามกันแล้วนะฮะ
มามากขึ้นแล้วต้องสร้าง
อืมนะ
ไม่ได้มีคลื่นรุ่นใหม่มาผลัดใบ
ใช่
ใช่สร้างบุคลากรใหม่ขึ้นมา
อืมนะฮะ ต้องสร้างนักกีฬาสายเลือดใหม่ที่มีศักยภาพเทียบเท่าหรือดีกว่ารุ่นพี่
อ่า
ค่ะ
อืม
นะครับอ่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับกรีฑามันไม่ได้มีแค่ในสนามนะ
ข่าวใหญ่เลยนะ
พี่กุย
อืม
เรื่องราวนอกสนามเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ
ร้อน
เป็นประเด็นดราม่ามากกว่า
อ่า
ค่ะ
คนมุ่งเป้าไปที่นอกสนามนะฮะเพราะเมื่อวานนี้อย่างที่ Breaking News ที่ผมได้เรียนไปก็คือท่านสรรสรุตานนท์นะครับ
อ่า อืม
นายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยได้ประกาศลาออกนะ
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ผมรายงานสั้นๆแต่ว่ามันมีจดหมายที่ค่อนข้างยาว
อืม
นะครับผมอยากให้ฟังกันแล้วกันนะ
อืม
ผมพลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์นายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬากรีฑาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยเดิมทีเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาได้รับการร้องขอจากอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทย
อือฮึ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านสรรเองก็พุ่งดำรงตำแหน่งผบตรมันหมาดด้วยนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานะของสมาคมกรีฑาเนี่ย
อ่า
สถานะทางการเงินตกต่ำนะครับมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเป็นจำนวนหลายสิบล้าน
อืม
ท่านสรรเองก็เห็นแล้วนะฮะว่าสมาคมกรีฑาเป็นของประชาชนชาวไทยและเป็นสมาคมที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีการพนันขันต่อ
อืม อืม
สมาคมมีนักกีฬาที่ต้องดูแลทั้งหญิงและชายตั้งแต่ระดับยุวชนเยาวชนและประชาชนจำนวนหลายร้อยคนต่อปีนะครับภาระค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม
ซึ่งตนเองก่อนหน้านั้นเคยเป็นอุปนายกสมาคมเนี่ยมาสิบกว่าปีนะครับได้พิจารณาเห็นถึงประโยชน์ของชาติจึงได้ตอบรับแล้วก็สมัครเป็นนายกสมาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หรือว่า
อืม
ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเป็นต้นมาโดยที่ทุกครั้งที่มีการลงเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะไม่มีใคร
อืม ไม่มีคู่แข่งอ่า
มาเป็นคู่แข่งเลยถามว่า
ค่ะ
อ่า
ทำไมไม่มีคู่แข่งเพราะสมาคมเนี้ย มันไม่ได้หอมหวาน
อ๋อ
เหมือนกับสมาคมอื่นนะอันนี้เรื่องจริง
อ่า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 
นะครับซึ่ง ต้องบอกว่า ทุกครั้งที่ลงชิงตำแหน่งเนี่ยสมาชิกสโมสรร้อยกว่าสโมสรเนี่ยนะครับก็มีมติเลือกให้ท่านสรรเนี่ยเอ่อเป็นนายกมาโดยตลอดท่านเคยคิดจะวางมือนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งหลังๆเนี่ยแต่
เออ
ทางสโมสรสมาชิกก็อยากจะให้ท่านเนี่ยอยู่ต่อ
ก็ขอให้ท่านอยู่ต่อ
ใช่นะฮะเนื่องจากว่ายังไม่มีใครเหมาะสมที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้
อืม
นะครับท่านสรร
เพราะท่านก็เนี่ยทุ่มเทกำลังหารายได้เข้าสมาคมจนหมดหนี้สินนะ
ฮะ ใช่
แล้วก็ยังมีเงินเหลือเก็บสะสมแล้วก็สามารถซื้อที่ดิน ห้าสิบไร่อ่ะที่สามโคก
ห้าสิบไร่ใช่นะฮะเพื่อสร้างศูนย์ฝึกกรีฑาแห่งใหม่แล้วก็เป็นสนามแห่งใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจาก
อืม อืมสหพันธ์
กรีฑาโลกด้วยนะ
เออ
นะฮะ ซึ่งท่านสรรบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหน้าที่หลักของท่านก็คือหาเงินเข้าสู่สมาคม
อ่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของการผลิตนักกีฬาคัดเลือกนักกีฬาส่งนักกีฬาเข้าไปแข่งขันเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโค้ชไปซึ่งโค้ชเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในเรื่องนี้มากกว่า
ใช่ อ่า
ท่านสรรก็ไม่ได้เข้าไป
ค่ะ
ไม่
ยุ่งอะไรแต่อย่างใด
อ่าไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไร
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านเนี่ย ตัดสินใจลาออกเนี่ยมันก็คือในวันที่หนึ่งตุลาคมท่านอยู่ในสนามด้วย ท่านเดินทางไปดูการแข่งขันด้วยนะครับด้วยเงินส่วนตัวเองนะท่านบอกแบบนี้นะครับโรงแรมที่พักก็คือออกเงินส่วนตัวเองหมด
อืม อ่าใช่ หมดค่าตั๋วเครื่องบิน
ใช่นะฮะท่านบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยพอเห็นนักกีฬาของเรา
เออ
เอ่อทำการแข่งขันไม่จบ
อ่า did not finish อ่า
นะซึ่ง ซึ่งมันก็หมายถึงภูริพลบุญสอนนั่นแหละในการวิ่งสองร้อยเมตรรอบรองชนะเลิศท่าน
อ่าบิล ครับ
ก็บอกว่ารู้สึกไม่ต่างจากคนไทยส่วนใหญ่ แล้วก็เดินออกจากสนามเลยนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยกรีฑามีแข่งอีก
อืม
สองสาม วันท่านก็ไม่กลับมาดู
ไม่กลับไปดูอีกเลย
นะฮะแล้วก็มีความรู้สึกผิดหวังนะฮะจึงตัดสินใจลาออกในครั้งนี้เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
อ่า
เออนะ
ก็
แล้วก็ขอลาออกจากทุกตำแหน่งใน คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยอืมนะฮะ
ด้วยใช่ แล้วท่านก็บอกว่า ก็ขอให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสมาคมจัดประชุมการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ให้เร็วที่สุดนะ
ค่ะ
อืม
โดยที่ท่านก็จะไม่ลงสมัครแข่งขันอีกนะครับ
ครับก็ถึงเวลาวางมือและทำนองนั้นนะ
ก็ แล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามแล้วก็ให้อ่าเรียกว่าให้คำแนะนำที่ดีมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณผู้ฝึกสอนขอบคุณนักกีฬา
ครับ
ที่ช่วยกันทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับขอบคุณองค์กรภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ย
ยี่สิบสามปีเลยนะเนี่ย
หลังหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการ พูดคุยไหมอ่ะคืออย่าง
ใช่
พลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคลแฝดใหญ่เนี่ยก็ท่านก็บอกว่าคือ มันอาจจะต้องมีการเข้าไปชี้แจงหรือว่าเข้าไปอธิบายหน่อยว่า
จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้นะฮะ
แผนงานอืม
ท่านแฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคล
ครับ
อุปนายกและก็เลขาธิการสมาคมเนี่ยจะแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับคีรินที่ถอนตัวจากการแข่งขันวิ่ง
อืม
ห้าพัน เมตร
อืม
ค่ะ
แต่พอเจอเรื่องที่ท่านสันประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่า เรื่องคีรินมันเรื่องเล็กไปเลยนะฮะ
อืม
เพราะเพราะท่านสันท่านไม่ได้ไปเจอทีมงานถูกไหมฮะท่าน
เออ เขาบอกแบบนั้น
ถ้าถ้าตามที่แถลงการออกมานะ
เออตามแถลงการคือ
เขาบอกแบบนั้นบอกว่าไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอกับท่านแฝดใหญ่หรือว่าแฝดเล็กเลยนะท่านไปดูส่วนตัวของท่าน
อ่า ใช่
นะทีนี้ท่านแฝดใหญ่ก็บอกนะฮะว่า กรณีแบบนี้เนี่ยนะฮะท่านสารเองท่านเป็นสุภาพบุรุษเสียสละและอยู่กับวงการกีฬามาอย่างยาวนานนะครับก็เข้าใจท่าน
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ การวางแผนของทีมเนี่ยท่านแฝดใหญ่ก็บอกว่าอืม มัน
ก็ยืนว่าวางแผนมาดีแล้ว
ก็วางแผนมาดีแล้วนะครับแล้วก็แผนการที่ให้
อืม
ภูริพลเนี่ย วิ่งไม่เข้าเส้นชัยในการแข่งขันสองร้อยเมตรเพื่อเก็บแรงไว้วิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ
อ่า อืม อืม
คือมันเป็นแผนที่ต้องทำปัจจุบันทันด่วน
อืม
ที่ต้องแก้ไขหน้างานพี่กุย
ใช่ต้องแก้ไขหน้างานใช่อืม
นะครับและแผนการตรงเนี้ย
ไม่ได้มีใครแจ้ง
ไม่มีใครแจ้งให้ท่านสันได้รับทราบนั่น
<laughs> อ่า
อืม
หมายความว่าท่านนายกสมาคมกีฬาเนี่ยไม่ได้รับทราบมาก่อนว่าผู้ฝึกสอนกีฬาจะมาแผนนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเอ่ออาจจะไม่พอใจแหละถ้าพูดแบบนี้นะ
ใช่ อืมเพราะท่านก็อยู่ในสนามใช่ไหมก็อาจจะหวังว่าจะได้เห็น
เออนะ ใช่
ภูริพลแบบทำทำเวลาที่ดีแล้วเข้า เอ้ยตอนนั้นรอบชิงป่ะ
เข้า รอบรอง
รอบรองอ่าแล้วจะเข้าชิงใช่ไหมแล้วปรากฏว่าอ้าว
ค่ะ
ไม่วิ่งแบบนั้นแล้วก็ท่านก็เลยเดินออกทีนี้น่าจะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องของการพูดคุยนั่นแหละว่าอย่างที่แฝดใหญ่บอกเดี๋ยวคงต้องไปอธิบายว่า
อืม
เพราะอะไรแผนถึงต้องเปลี่ยนหน้างานเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับทีนี้ท่านก็บอกว่าหลังจบเอเชียนเกมเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปรายงานให้กับท่านสันได้รับทราบที่บ้านพักนะครับซึ่งเป็นเป็นตามปกติอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ อืม
เสร็จแต่ละรายการก็จะเข้าไปพูดคุยเพื่อรายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าให้ได้รับทราบนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าพอเข้าไปพูดคุยรายงานกับท่านสันได้รับทราบหลังจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
แต่ท่านสันนะตอนนี้ยังคงทำหน้าที่อยู่นะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้มีการเลือกคนใหม่ขึ้นมาถูกไหม
ใช่ก็เขาเรียกว่าเป็นรักษาการ
ถ้าทำก็เป็นเหมือนรักษาการอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาคนใหม่ขึ้นมานะ
การ คนใหม่ โอ้มีบทสัมภาษณ์ของ
อ่ะ มีบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
แฟนเล็กอ่า
แฟนเล็กหรือแฟนใหญ่เดี๋ยวขอดูหน้าตานิดนึงก็แล้วกันนะบางทีเหมือนกันมาก
อ่า <laughs> พี่แพทย์บอกแฟนเล็ก
ถ้า
อ่าเชิญครับ
ครับ วันนี้ผมขออนุญาตมา แถลงข่าวแถลงการนะครับเกี่ยวกับทีมกีฬาไทย นะสมาคมกีฬาในฐานะเป็นองค์กรกีฬาของประเทศเนี่ยแล้วก็รับมอบหมาย นำทีมกีฬามาแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้านะอันนี้ถือว่าเป็นภารกิจของเรา ในเมื่อเราไม่สามารถ บรรลุเป้าหมายหรือทำให้ภารกิจ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นหน้าที่ ของทางสมาคมผมเองในฐานะอุปนายกและเลขาธิการนะครับก็ขออนุญาตมากล่าวขอโทษแฟนคลับกีฬาและประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับว่า เราทำดีที่สุดแล้วนักกีฬาทุกคน เจ้าหน้าที่โค้ชทุกคนได้ทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่กีฬานั้น มันเป็นสิ่งที่อะไรจะเกิด แค่เสี้ยววินาทีเดียว แล้วก็อยากจะขอเรียนนะครับว่าที่เราไม่ได้ออกมาให้ข่าวอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าในบางเรื่อง เราพูดไม่ได้ณที่นี่นะแต่กลับไปบ้าน สื่อมวลชนอยากซักอะไรให้พูดได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎกติกาบางเรื่องบางประการนะครับซึ่งเราจะต้องไม่พูด ระหว่างการแข่งขันนะก็อยากจะ ทำความเข้าใจนะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณ นะแฟนคลับนะในประเทศไทยนะทุกท่านนะครับและประชาชนทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้กับทีมกีฬามาโดยตลอดนะครับ วันนี้สตาฟโค้ชสปินนะอยู่ที่นี่แล้วก็ในโอกาสนี้ผมก็นำคิรินกับคุณพ่อนะคุณติ๊กเนี่ยนะ มาด้วยนะครับเพราะว่าหมอได้ตรวจ มวลกระดูกแล้วที่หน้าแข้งเนี่ยมีปัญหาครับว่าเหลือนิดเดียวอ่ะอาจจะ ถึงข้างกระดูกหัก นะมันเป็นเรื่องจำเป็นนะเพราะว่าในเมื่อหมอตรวจเนี่ย สิ่งแรกเราต้องทำตาม คำวินิจฉัยความเห็นของหมอนะครับเราต้องถือว่าความปลอดภัยของนักกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ คนทำกีฬาครับอันนี้ก็อยากจะเรียนนะครับเผื่อสื่อมวลชนมีอะไรจะถามนะครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า เกือบทุกเรื่องตอบได้แต่บางเรื่องขอสงวน นะเพราะว่าเรายังอยู่ในห่วงเวลาการแข่งขันนะครับ ไม่หรอกมันเป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วนผมไม่อยากพูดอะไรตอนนี้พูดไปก็เหมือนแก้ตัวมันจริงนะฮะวันนี้เรื่องผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วเราผิดพลาดแต่สิ่งแรกผมออกมาเนี่ยเพื่อขอโทษ แฟนคลับ และประชาชนคนไทยครับว่าเรา มาทำหน้าที่แล้ว นะฮะ ไม่ได้บรรลุเป้าหมายตามที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะสิ่งนี้สิ่งนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ผมพูดอะไร มาก มันมีความจริงฮะไม่ใช่ความลับแต่เป็นความจริงนะเพราะว่ายังไม่อยากพูดตอนนี้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎกติกาด้วยนะพูดไปเดี๋ยว มันเหมือนลูกศรย้อนกลับมาหาเรา นะก็ไม่อยากพูดอะไรนะอันนี้เราได้ลงแข่งถือว่าโชคดีมากนะนะครับ
อืมนะเป็นบทสัมภาษณ์ของท่านแฝดใหญ่นะต้องก็ต้องมาจับตาดูนะฮะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
ครับ ใช่
ถ้ามีการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องดูว่าใครจะเข้ามา
อืม
คือก่อนหน้านี้ท่านสันเนี่ยเขาประกาศวางมือนะแล้วถ้าหากว่าเขา
อยากจะวางมืออยู่แล้วด้วยนะ
เออนะแล้วแล้วถ้าหากว่าเขาบอกว่าอ่ะลงวาระนี้วาระสุดท้ายนะ
ค่ะ
ทางสมาคมกีฬานะอาจจะยังมีเวลาในการไปหาคนที่เหมาะสมมาทัน
อืม
อืม
แต่ว่าออกปุบปับอย่างเงี้ยไม่รู้เขาจะหาคนที่เหมาะสมมาทันหรือเปล่า
อ่า
แล้วท่านบอกว่ารีบเลยนะรีบจัดเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่เลยนะ
อืม อืม คือ คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะสมาคมกีฬานะก็อย่างที่รู้กันดีก็คือว่าโอ้โหมันไม่ใช่หอมหวานเหมือนสมาคมอื่นนะ
อ่า อ่าอ่า
ดังนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องมีความสามารถในการหาเงินเข้าสู่สมาคมที่เก่งมาก
เออนี่สำคัญ อืม
นะฮะเพราะว่าสมาคมกีฬาเนี่ยมีทั้งลูกและหลานนักกีฬาร้อยกว่าชีวิตนะฮะทั้งประชาชนแล้วก็เยาวชนเนี่ย
โอ้เยอะใช่ใช่ อืม
ในแคมป์เนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาเป็นนายกสมาคมนี้ได้เนี่ยต้องหาเงินเก่งพอสมควร
งานหนักอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
อ่า ทีนี้ แวะไปเรื่องคีรินนิดนึง
ค่ะ
ครับ
คือที่ต้องถอนตัวก็เนี่ยเขาซ้อมจนกระดูกหน้าแข้ง
เกือบ
ร้าวอ่ะเออเกือบเกือบเออ
เกือบแตกเกือบหัก
เกือบหัก เป็นยังไงเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาซ้อมเนี่ยนะหนึ่งสัปดาห์ร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะ
ฮะ อืม
ครับ
เพราะว่าตั้ง
หนึ่งสัปดาห์นะก็ต้อง
ต่อหนึ่งสัปดาห์คือวิ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร
มุ่งมั่นมากอ่ะ
ก็ถ้า ให้ให้พักหนึ่งวันแล้วกันหนึ่งสัปดาห์พักหนึ่งวันก็คือหกวัน
หนึ่งวันอืม วันละสามสิบกิโล
วันละสามสิบโลเกือบวันหนึ่งฮาฟมาราธอนกว่าๆจะไปฟูลแล้วนะคะ
ทุกวันนะเนี่ยใช่ไหมนะครับ
ทุกวัน
ครับ
ก็แล้วก็หลังจาก คือคือที่ซ้อมหนักเนี้ยเพราะว่าอยากจะผ่าน qualify ไปโอลิมปิก แล้วก็อยากจะคว้าเหรียญในเอเชียนเกมครั้งนี้
ใช่นะครับคือตอนเดือนสิงหาคมมีชิงแชมป์โลกที่ฮังการีเขาไม่ได้ไปนะแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยนะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาต้องเดินสายแข่งไงพี่กุย
นะครับ นี่นี่ อืม
เพื่อ qualify คัดเลือกให้สถิติมันผ่านแต่ปรากฏว่ามันไม่ผ่าน
อืม อืม
ค่ะ
พอไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ทัวร์นาเมนต์ที่เร่งแข่งขันในเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม อ่า
มันทำให้เขาเจ็บสะสมนะฮะจนมีผลต่อเอเชียนเกมในครั้งนี้
อืม เนี่ยนะครับ ก็แพทย์ตรวจแล้วก็พบว่ามวลกระดูกหน้าแข้งมีปัญหาอีกนิดเดียวอาจจะหักได้เลย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้โห
เขาบอกว่าถ้าวิ่งอ่ะก็มันคือมันไม่ควรอ่ะเพราะ
โอ้โห อืม
เออ
มันเกือบแตกแล้วใช้งานมากเกินไปคุณพ่อก็บอกว่าก็เดี๋ยวจากนี้อาจจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมการฝึกซ้อมด้วยนะคะหลังจาก
นะ ใช่ อืม
ครับ
กลับไปที่อเมริกา
อืม
แพทย์เนี่ยนะตอนนี้แนะนำว่าให้พักรักษาอาการบาดเจ็บประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์
อืมนะครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา